คนที่ไม่จริงจังกับตัวเองไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้ สวัสดีครับมาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Total Recall คนทะลุโลก อ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยได้เลยครับ ดาวน์โหลด Luna M ชวนคุณมาปาร์ตี้กันได้แล้ววันนี้ ทั้ง App Store และ Play Store คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง ปลายศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยพลังทำลายล้างอาวุธเคมีในสงครามโลกทำให้ทั้งโลกนั้นแทบจะอยู่กันไม่ได้ แต่ก็ยังเหลือดินแดนปลอดสารพิษอยู่ สอง พื้นที่ นั่นก็คือแถบสหพันธรัฐบริเวณประเทศอังกฤษ และเป็นที่อยู่ของประชากรที่มีระเบียบและเลิศหรูไฮโซ ต่างกับอีกซีกโลกที่อยู่แถบอาณานิคม หรือออสเตรเลียที่มีแต่ชนชั้นแรงงาน แต่ดินแดนของที่นี่ใหญ่กว่าดินแดนชนชั้นสูงมาก และการเดินทางของพวกมนุษย์จาก สอง พื้นที่ ก็คือการเดินทางด้วย The Fall ที่มีหน้าที่คล้ายลิฟต์ความเร็วสูงมาก เพราะใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ สิบเจ็ด นาทีโคตรพ่อโคตรแม่แรง และตามมาที่พระเอกของเรา เขามีชื่อว่าดักลาสเขาอาศัยอยู่แถบอาณานิคม และมีอาชีพเป็นหนุ่มโรงงาน ซึ่งผลิตหุ่นกระป๋องตำรวจกองแก๊ง และในทุกๆคืน เขาจะฝันร้ายที่ดูเหมือนว่าเขาจะเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา เพราะในความฝันเขากับหญิงสาวปริศนากำลังวิ่งหนีการไล่ล่าของพวกหุ่นกระป๋องกองแก๊ง และในขณะที่เขากำลังโดนไล่ล่าอย่างหนัก เขากับสาวปริศนาก็ยังมีอารมณ์จูบกัน โดยที่ไม่สนอะไรทั้งสิ้น แม่งได้ทุกเวลาจริงๆ และความฝันมันก็จบด้วยการที่เขาโดนหุ่นกระป๋องจับได้ ส่วนหญิงสาวก็ร่วงหล่นลงไปในน้ำ และมันก็เป็นแบบนี้ทุกคืน เป็นการพักผ่อนที่เหนื่อยที่สุดจริงๆ และนี่ก็คือเมียของพระเอก เธอชื่อลอรี ชื่ออย่างกับผ้าอนามัย พระเอกก็บอกกับเมียของเขานะครับว่าเขาฝันร้ายอีกแล้ว แม่งไม่ได้หลับได้นอน วิ่งแม่งทั้งคืน แต่เมียของเขาก็ทำท่าปลอบเขานะครับ เออถ้าแบบนี้ยอมเหนื่อย แต่เขาทั้งคู่ก็ไม่ได้สแวักกันซะอย่างนั้น เพราะเมียของเขามีงานด่วนที่จะต้องรีบไปทำทันที แม่งเอ้ยไองานเวร และในคืนนั้นพระเอกนี่ก็ไม่ได้นอนต่อ เพราะกลัวว่าจะเหนื่อย เขาก็ได้ดูข่าวความวุ่นวาย ระหว่างพวกกบฏกับรัฐบาลสุดห่วย และในข่าวก็แจ้งว่าพวกผู้ต่อต้านนั้นวางระเบิดไว้หลายจุด ไม่ว่ายุคไหนก็วุ่นวายเหมือนเดิม และมันทำให้เห็นนะครับว่าโลกของเราในตอนนี้มันเน่าเฟะสุดๆ จากนั้นเขาก็แต่งตัวออกไปทำงานอันน่าเบื่อ โดยการนั่งลิฟต์ทะลุโลกไปยังอังกฤษ และคนนี้ก็คือเพื่อนสนิทของเขา เขามีชื่อว่าแฮร์รี่ พระเอกก็คุยกับแฮร์รี่นะครับว่างานที่เขาทำกับการใช้ชีวิตมันช่างน่าเบื่อสุดๆ แม่งชีวิตวนลูป เออกูก็เบื่อแต่ขี้เกียจบ่น และในขณะที่พวกเขากำลังเดินทาง พวกเขาก็มาอยู่จุดที่ใกล้กับแกนโลก มันทำให้แรงโน้มถ่วงหายไปทันที แม่งโคตรเท่ เวลาต่อมาพวกเขาก็เตรียมตัวเพื่อจะทำงาน พระเอกก็คุยกับแฮร์รี่เรื่องการ Recall ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะปลูกความฝันและให้เราทำอะไรก็ได้ในนั้น พระเอกก็อยากจะไปที่นั่น เพราะอยากจะรู้ว่าไอ้ความฝันทุกๆวันของเขา มันคืออะไรกันแน่ แต่แฮร์รี่ก็บอกกับพระเอกว่าอย่าไปเลย นั่นก็เพราะว่ามันมีคนเคยเป็นบ้า เพราะไอ้ Recall นี่แหละ อ้าวกูไม่ไปแล้ว และในขณะที่คุยก็มีพนักงานใหม่คนหนึ่งได้ยินที่เขาคุยกันนะครับ และพอพระเอกทำงาน ซึ่งไอเด็กใหม่คนนี้มันก็มาฝึกงานกับเขาพอดี ไอเด็กใหม่ก็เลยบอกกับพระเอกว่ามันเคยทำ Recall และมันโคตรจะดีเลยและมันทำให้พระเอกนั้นกลับมาสนใจอีกแล้วไอเด็กใหม่ก็เลยให้นามบัตรกับเขาเพราะแม่งโคตรจะฟินเลยเวลาต่อมาพระเอกและพนักงานทุกคนก็โดนบังคับให้มาเซ็นเอกสารที่เกี่ยวกับความลับหุ่นก้องแก๊งของรัฐบาลแต่พระเอกก็พูดกวนตีนเขานะครับแต่มันก็เท่านั้นยังไงก็ต้องเซ็นไม่งั้นจะโดนไล่ออกอ้าวกูไม่ออกออกแล้วจะเอาอะไรแดกเวลาต่อมาพระเอกก็กลับมาถึงบ้านเขาก็เห็นข้อความของเมียเขาที่บอกว่าวันนี้อดสแวักแก๊กเพราะเธอเหนื่อยจากการทำงานอ้าวอดอีกแล้วมันจึงทำให้พระเอกที่หงุดหงิดและอัดอั้นมันแดกเหล้ากับไอ้แฮร์รี่แม่งเลยแล้วก็เหมือนเดิมพระเอกก็คุยเรื่องวนลูปของชีวิตเขาแต่แฮร์รี่ก็พยายามปลอบเขาและไม่ให้เขาสติแตกไปมากกว่านี้และหลังจากที่พวกเขากินเสร็จพระเอกก็ไม่ยอมกลับบ้านนะครับเพราะกลับไปก็ไม่ได้สแวักแก๊กอยู่ดีมันทำให้เขามาเจอกับหญิงขายบริการที่มีนมสามเต้าแม่งขนาดนมยังล้ำแต่พระเอกก็ไม่ได้สแวักแก๊กกับเธอนะครับเพราะเขาไม่ชอบลองของแปลกใครจะไปดูดไหวจากนั้นพระเอกก็ไปที่ร้านรีคอร์เขาก็เอานามบัตรที่เด็กใหม่ให้เขามาเอามายื่นนะครับจากนั้นเขาก็เริ่มกระบวนการทำตามในสิ่งที่พระเอกอยากได้เพราะพระเอกบอกว่าในฝันเขาอยากจะเป็นสายลับกูอยากจะเท่แต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะเริ่มไอ้นี่มันก็บอกนะครับว่ามันไม่สามารถทำให้พระเอกได้เพราะพระเอกนั้นเป็นสายลับจริงๆอ้าวกูยังไม่ได้เริ่มกูเป็นสายลับแล้วเหรอวะไอ้นี่มันก็เลยโมโหพระเอกและจะฆ่าพระเอกทิ้งแม่งเลยอ้าวกูทำอะไรผิดเนี่ยแต่จู่ๆพวกตำรวจก็โผล่มาและยิงทุกคนที่อยู่รอบๆพระเอกตายหาไปหมดเลยแต่พระเอกก็ยังงงๆแถมเขาก็สามารถจัดการฆ่าตำรวจตรงนั้นทั้งหมดได้แบบงงๆเช่นกันอ้าวกูเก่งได้ไงวะเนี่ยแต่ไอ้พวกตำรวจมันก็ยังไม่หมดมันทำให้พระเอกวิ่งหนีขี้แท็บเล็ตและเขาก็สามารถวิ่งหนีมาจนถึงบ้านของเขาได้สำเร็จและพอมาถึงเมียของเขาก็งงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกก็เลยบอกว่าเขาฆ่าตำรวจตายหายไปตั้งเยอะแต่เมียของเขาก็ไม่เชื่อและพยายามปลอบเขาแต่ก็เพียงเวลาไม่นานเมียของเขาก็เปลี่ยนไปและพยายามจะฆ่าเขาเฉยเลยเอาอะไรกันวะชีวิตกูแม่งโคตรงงแต่เมียของเขาก็บอกนะครับว่ากูไม่ใช่เมียมึงเพราะเธอคือสายลับที่โดนสั่งให้มาประกบพระเอกส่วนพระเอกก็โดนลบความจำแถมยังโดนยัดเยียดความจำใหม่เข้าไปใส่สมองแม่งโคตรแห่งสายลับยอมสแวักแก๊กด้วยตั้งหลายรอบและในขณะที่เขากำลังคุยกันอีเมียปลอมของเขาก็พยายามจะฆ่าเขาอีกแล้วมันจึงทำให้พระเอกจำเป็นที่ต้องวิ่งหนีเมียตัวเองแม่งชีวิตโคตรบัดซบจากนั้นการไล่ล่าผัวก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วพระเอกนี่ก็วิ่งหนีแบบสุดชีวิตเลยนะครับไม่นึกเลยว่าเมียกูจะโหดขนาดนี้พระเอกนี่ก็พยายามหนีทุกวิถีทางแต่เมียนรกของเขาก็ตามเข้ามาแบบติดๆและในขณะที่เขากำลังโกยอ้าวจู่ๆมือถือในมือของเขาก็ดังขึ้นโทรศัพท์เป็นโคตรเท่จากนั้นเขาก็ได้คุยกับใครก็ไม่รู้อีกแล้วและไอ้นี่มันก็บอกนะครับว่าให้เขาทำลายโทรศัพท์ทิ้งเพราะมันจะเป็นเครื่องติดตามตัวเขาและบอกให้พระเอกไปเอากุญแจตามที่อยู่ที่เขาให้มานั่นแหละครับพระเอกก็ต้องแงะโทรศัพท์ออกจากมือแม่งเจ็บสาดจากนั้นเขาก็เอาโทรศัพท์ให้กับคนที่นั่งดูเขาแงะมันออกจากมือและมันทำให้หุ่นกองแก๊งมาเจอกับไอ้คนนี้แทนนะครับจากนั้นอีเมียนรกก็มาถึงที่ที่พระเอกกรีดโทรศัพท์ออกแต่จู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นเช่นกันและคนที่โทรมามันก็คือนายกของดินแดนนี้มันมีชื่อว่าโคฮาเกนไอโคมันก็บอกให้อีเมียโหดจับเป็นพระเอกเธอก็รับคำสั่งแต่อีเมียโหดมันก็สั่งลูกน้องของมันว่าให้ฆ่าผัวไม่รักดีของเธอทันทีที่เห็นแม่งโคตรโหดและในขณะเดียวกันที่พระเอกเขาก็ได้มาที่ธนาคารตามสถานที่ลายแทงที่บุคคลปริศนาให้มาแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะเคยฝากอะไรไว้ที่นี่นะครับพนักงานก็พาเขามาเอาของของเขาพระเอกก็เลยลองเปิดมันดู มันทำให้เขาพบกับพาสปอร์ตปลอมมากมายแถมมีเงินมากมายอยู่ในกล่องอ้าวกูรวยแล้วแต่จู่ๆไอ้กล่องนี่มันก็ปรากฏวิดีโอที่มีตัวของเขาเองคุยกับเขาและในคลิปมันก็บอกว่าถ้าเขาได้ดูคลิปนี้นั่นก็แปลว่าทุกอย่างในชีวิตของเขาโดนเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วเพราะไอ้หาพวกนี้มันเปลี่ยนทั้งหน้าและความทรงจำของเขาและในคลิปก็บอกที่อยู่ซึ่งเป็นบ้านของเขาและบอกให้เขากลับไปเอากุญแจที่บ้านนะครับเอากุญแจอะไรวะเนี่ยจากนั้นพระเอกก็ปลอมเป็นตาแก่เพื่อที่จะผ่านทางและออกไปจากที่นี่แต่เขาก็โดนจับได้เพราะจู่ๆเครื่องปลอมตัวก็แบตหมดแม่งโคตรซวยแต่พระเอกก็ยังสามารถวิ่งหนีและออกไปจากที่ตรงนี้ได้แบบงงๆแต่มันกลับทำให้อีเมียนรกของเขารู้แล้วรีบตามเข้ามานะครับจากนั้นการไล่ล่าผัวก็เกิดขึ้นอีกแล้วแม่งดุยิ่งกว่าหมาแต่จู่ๆหญิงสาวปริศนาที่เขาเคยฝันถึงทุกวันก็โผล่มาช่วยเขาแต่พวกเขาก็ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลยอีเมียนรกก็ตามหลังพวกเขาทั้งคู่มาแบบติดๆพระเอกก็บอกนะครับว่าอีเมียนรกกำลังตามมาให้รีบหนีอย่างไวเพราะอีนี่มันโหดมากและการไล่ล่าแม่งก็โคตรจะมั่วไอตัวและเละตุ้มเป๊ะสุดๆเลยนะครับแต่พระเอกและหญิงสาวที่ชื่อเมลีนาก็สามารถหลบหนีออกมาจากอีเมียนรกได้จากนั้นพระเอกก็กลับมาถึงบ้านของเขาแต่เมลีนานั้นสลบไปเพราะแรงกระแทกในระหว่างนั้นพระเอกก็ทำการรื้อบ้านของตัวเองเพื่อตามหากุญแจแม่งกูเอาไปวางไว้ที่ไหนวะและด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการรื้อบ้านเพราะไม่เจอสักทีเขาก็มานั่งพักที่เปียโนและเล่นเปียโนมันซะเลยอ้าวกูเล่นได้ยังไงวะแต่การที่เขาเล่นเปียโนมันทำให้เขาได้กุญแจมาเฉยเลยและพอเขาเอากุญแจยัดกลับไปที่เปียโนและเล่นเพลงต่อภาพโฮโลแกรมก็โผล่มาและในภาพโฮโลแกรมก็บอกกับเขาว่าแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ชื่อว่าข่าวชื่อแม่งโคตรเหม็นแถมไอ้คนที่อยู่ในภาพมันคือหน้าที่แท้จริงของเขาเออหน้าใหม่กูหล่อกว่าในภาพโฮโลแกรมก็บอกนะครับว่าเขาน่ะเป็นสายลับและเป็นลูกน้องของเอโคแต่ในภารกิจที่เอโคสั่งให้เขาไปทำก็คือการเข้าไปใกล้ตัวของหัวหน้าพวกต่อต้านแต่พอพระเอกเข้าไปคลุกคลีกับผู้ต่อต้านพระเอกก็ดันเปลี่ยนฝ่ายเพราะแท้ที่จริงแล้วพวกผู้ต่อต้านกำลังทำสิ่งที่ถูกรัฐบาลแม่งเลวแถมไอโคมันกำลังวางแผนที่จะสร้างกองทัพเพื่อจะเอาหุ่นกองแก๊งลงไปบุกในแถบอาณานิคมเพื่อปกครองแม่งสองซีกตัวเขาเองก็บอกกับเขานะครับว่าพระเอกน่ะนำสิ่งที่อยู่ในหัวของเขาซึ่งเป็นรหัสที่จะสามารถหยุดยั้งไอ้พวกหุ่นกองแก๊งนั้นได้เอาไปให้กับกลุ่มผู้ต่อต้านและจัดการปิดระบบไอ้หุ่นกองแก๊งพวกนั้นซะอธิบายแทบตายกูก็งงเหมือนเดิมแต่จู่ๆหญิงสาวก็ฟื้นขึ้นเธอก็พยายามอธิบายให้เขาฟังนะครับว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงและเธอก็เอาแผลเป็นของเธอมาให้กับพระเอกดูว่าเธอและพระเอกจับมือกันและโดนยิงจนมือทะลุทั้งคู่มันทำให้พระเอกรู้ทันทีว่านี่คือเมียที่ดีของเขาไม่เหมือนกับอีนั่นมันโหดสุดๆและผมจะเรียกเธอว่านางเอกนะครับและในขณะที่เขาทั้งคู่กำลังคุยกันมันก็เหมือนกับว่าพวกตำรวจจะแห่กันมาเขาทั้งคู่ก็เลยวิ่งลงไปข้างล่างและมันทำให้พวกเขามาเจอกับฝูงตำรวจที่โคตรเยอะและจู่ๆแฮร์รี่ซึ่งเป็นเพื่อนของเขาก็โผล่มามันก็เกลี้ยกล่อมพระเอกและบอกว่าตอนนี้พระเอกน่ะอยู่ในรีคอร์หรือโลกแห่งความฝันเพราะในวันนั้นพระเอกเข้าไปรีคอร์และยังไม่ได้ออกมา และมันทำให้พระเอกสับสนอย่างหนักว่านี่มันคือความฝันหรือความจริงแม่งกูเมายิ่งกว่าเมาเหล้าอีกตอนนี้แต่พระเอกก็รำคาญมันและยิงปืนเข้าไปที่กลางกระบาลไอ้แฮร์รี่เฉยเลยนี่ไงหลักความฝันมึงตายจริงได้ไงไอเวรจากนั้นพระเอกและนางเอกก็พากันวิ่งหนีกีแท็บเล็ตอีกแล้วแต่อีเมียนรกแม่งก็ตามพวกเขามาติดๆแม่งโคตรจะจองล้างจองผลาญเลยนั่นแหละครับการไล่ล่าผัวมันก็เกิดขึ้นอีกแล้วมึงปล่อยให้กูไปมีชีวิตที่ดีเถอะอย่าจองเวรกูเลยแต่พระเอกและนางเอกก็สามารถหลบหนีออกมาจากอีเมียนรกได้นะครับแม่งเจอไม่ได้เลยจะฆ่ากูอย่างเดียวจากนั้นนางเอกก็พาพระเอกไปยังสถานที่กบดานของผู้ต่อต้านและมันทำให้พระเอกรู้แล้วนะครับว่านางเอกเธอคือลูกของผู้นำกลุ่มผู้ต่อต้านและผู้นำมีชื่อว่าแม็กไทรอัสพระเอกก็บอกนะครับว่าในหัวของเขามีข้อมูลและรหัสที่จะสามารถทำลายกองทัพหุ่นกระป๋องได้แม็กก็เลยพาพระเอกมาเข้าเครื่องเพื่อจะเอาข้อมูลแต่มันก็ดันไม่ใช่ข้อมูลซะอย่างนั้นเพราะมันคือการแจ้งตำแหน่งที่อยู่ให้กับพวกไอโคและอีเมนรกสุดโหดเฉยเลยอ้าวอะไรวะนั่นแหละครับพวกมันก็บุกกันมาอย่างไวมันทำให้พวกเขาโดนจับได้ทันทีจากนั้นไอโคที่มาที่นี่ด้วยตัวเองมันก็ทำการยิงพ่อของนางเอกทิ้งทันทีอ้าวกูมาแป๊บเดียวพ่อตาตายเฉยเลยไอโคมันก็บอกนะครับว่าทั้งหมดนี่คือฝีมือของพระเอกที่สร้างแผนนี้ขึ้นมาโดยที่พระเอกนั้นจะต้องแทรกซึมเข้าฝ่ายต่อต้านและพยายามจีบนางเอกจากนั้นพระเอกก็แกล้งถูกจับเพื่อล้างสมองและกลับมาเพื่อแจ้งจุดให้พวกมันมาถล่มรังของพวกผู้ต่อต้านแม่งแผนโคตรล้ำแต่พระเอกนั้นไม่เชื่อนะครับว่าเขาเป็นคนแบบนั้นไอโคมันก็เลยสั่งให้ลูกน้องของมันเอาความจำของพระเอกทั้งหมดกลับมาและในขณะที่พระเอกกำลังจะโดนคืนความจำไอโคมันก็จับตัวนางเอกและเดินทางกลับส่วนพระเอกที่กำลังฟื้นความจำเขาก็ไม่อยากจะได้ความจำที่แสนจะเลวของเขานะครับเขาก็เลยใช้จังหวะจัดการเอาไอ้พวกเวรนี่ทั้งหมดให้ตายไปอย่างรวดเร็วมึงก็เก่งเกินเวลาต่อมาฝูงหุ่นกองแก๊งมากมายก็เริ่มเคลื่อนขบวนเพื่อลงไปบุกโลกอาณานิคมส่วนพระเอกที่ตอนนี้กำลังหาทางบุกเข้ามาช่วยนางเอกเขาก็ไปเจอกับยานของไอ้พวกที่เขาเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้เขาก็เลยขับยานมุ่งหน้าตรงไปที่ลิฟต์ทะลุโลกที่กำลังจะดิ่งลงไปอีกซีกโลกอย่างรวดเร็วแล้วพอมาถึงเขาก็เอาระเบิดทั้งหมดที่อยู่ที่ยานติดตัวไปด้วยจากนั้นเขาก็เริ่มแผนการวางระเบิดทั้งหมดไว้ที่จุดสำคัญต่างๆของลิฟต์ทะลุโลกแต่ปัญหาการเดินทางแม่งเลยและอีกสักพักพระเอกก็สะกดรอยตามหานางเอกจนเจอพระเอกก็ขอโทษเธอที่ทำให้พ่อของเธอตายและก็นั่นแหละครับแม่งจูบมันอีกแล้วพระเอกก็บอกนะครับว่าพวกเราจะต้องรีบหนีออกไปจากลิฟต์ทะลุโลกนี่เพราะมันกำลังจะระเบิดแต่จู่ๆเขาทั้งคู่ก็โดนจับซะอย่างนั้นแต่ในขณะที่เขากำลังจะโดนอุ้มไอ้ลิฟต์นี่มันก็ดันมาถึงแกนกลางของโลกพอดีมันทำให้เขาทั้งหมดลอยขึ้นแม่งจู่ๆก็บินได้แต่มันก็ทำให้พระเอกและนางเอกบินหนีไปได้เฉยเลยกูไปละจากนั้นเขาทั้งคู่ก็ปีนออกไปอยู่นอกลิฟต์ที่มีความแรงแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงโดยที่เขาทั้งคู่ไม่ปลิวแม่งยิ่งกว่ายอดมนุษย์และอีกสักพักลิฟต์นี่มันก็ขึ้นมาถึงที่พื้นและมันทำให้เขาทั้งคู่มาเจอไอโคและหุ่นกองแก๊งที่ยืนรอพวกเขาพอดีมันจึงทำให้พระเอกนั้นโดนจับได้ส่วนนางเอกนั้นเธอหลบหนีไปได้ทันตามมาที่เมียนรกที่ตอนนี้มันสั่งปล่อยหุ่นกระป๋องทุกตัวเพื่อทำการบุกยึดดินแดนนี้ทั้งหมดส่วนพระเอกที่ตอนนี้โดนจับซึ่งรอบนี้ไอโค มันไม่อยากไว้ชีวิตพระเอกแล้วเพราะมันทำให้มันรำคาญแต่ในขณะที่พระเอกกำลังจะโดนกระทืบจู่ๆนางเอกก็โผล่มาพร้อมกับยาลำบะควายนั่นแหละครับนางเอกก็ยิงแม่งหูดับตับไหมและมันทำให้พวกหุ่นกระป๋องเจ๊งระนาวแต่ก็ยังเหลือไอโคที่สามารถหนีไปได้จากนั้นมันก็มาต่อสู้หนึ่งหนึ่งกับพระเอกแต่พระเอกที่บาดเจ็บอย่างหนักก็ไม่สามารถต่อสู้กับมันได้พระเอกก็เลยใช้ท่าไม้ตายกดระเบิดที่เขาได้วางไว้มันทำให้ลิฟต์ทะลุโลกระเบิดระเบ้อทันทีจากนั้นเขาทั้งคู่ก็ต่อสู้กันแต่รอบนี้พระเอกสามารถชนะเขาได้และทำให้มันโดนมีดของมันเองแทงตัวเองตายหาซะอย่างนั้นตายหาไปซะไอ้ผู้นำบ้าอำนาจจากนั้นพระเอกและนางเอกก็กระโดดออกมาจากลิฟต์ที่กำลังระเบิดแบบเฉียดฉิวมันจึงทำให้เขาทั้งคู่รอดมันได้แบบหวุดหวิดส่วนในพวกหุ่นกระป๋องทั้งหมดก็ระเบิดระเบ้อไปพร้อมกับลิฟต์ทะลุโลกเวลาต่อมาพระเอกก็ฟื้นขึ้นเพราะสลบเนื่องจากแรงระเบิดนางเอกที่เป็นห่วงเขาก็ดีใจที่พระเอกยังไม่ตายแต่พระเอกก็สังเกตเห็นว่ามือของนางเอกไม่มีแผลเป็นเขาก็เลยกระทืบนางเอกซะอย่างนั้นเอาอะไรวะและเธอก็ไม่ใช่นางเอกจริงๆนะครับเพราะมันก็คืออีเมียนรกที่รอดจากการระเบิดและทำตัวเนียนมาฆ่าผัวไม่เอาไหนของเธอแต่พระเอกก็คิดด้วยว่าอีนี่มันโหดเกินไปเขาก็เลยจัดการยิงทิ้งแม่งซะเลยเผลอไม่ได้มันจะฆ่ากูและมันทำให้พระเอกและนางเอกที่แท้จริงได้อยู่ด้วยกันสักทีโดยที่พระเอกได้ทิ้งตัวตนของเขาไปเพราะตอนนี้เขาเป็นคนปัจจุบันนี้จะดีกว่าแต่เขาก็ยังงงอยู่ว่าเขายังอยู่ในความฝันอยู่หรือเปล่าแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ